เรากลับมาพูดถึงโจทย์กันอีกนะครับ อาจารย์ขอเป็นข้อ 29 แล้วกันนะครับ พยายามจะเอาโจทย์ที่ในห้องเรียนเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงนะครับ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อ 29 ในโจทย์ที่อาจารย์ให้เราไปลองฝึกทำกันนะครับ ข้อ 29 เราไปดูโจทย์ก่อน โจทย์ถามว่า พิจารณาถังกวนในรูปที่ P6-5 นะครับ ใน รูปภาพก็มีให้แล้วนะ ซึ่งในถังใบนี้ก็จะเกิดปฏิกิริยาขึ้น ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือปฏิกิริยา A เป็น B โดยให้ rate มานะครับ อัตราของการหายไปของสาร A นั้นจะเท่ากับ KC0 โดยถังกวนนี้ก็จะมี feed ไหลเข้ามานะครับ ในอัตราเท่ากับ F หน่วยก็จะเป็น volume per time นะเป็น volume flow rate ส่วนความข้นขาเข้าเป็นความข้นของ A ที่เข้ามาเนี่ย ก็จะอยู่ในหน่วยนะครับเป็น mole per time นะเป็น mole by volume เป็น mole by volume นะ เพราะฉะนั้นตัว F ตรงนี้ก็จะเป็น volume per time นะเราอาจารย์เขียนกำกับไว้แล้วกัน แล้วก็เกิดปฏิกิริยาในถังใบนี้ที่มีปริมาตร V นะครับ V constant แล้วก็ออกมาเป็นอัตราการไหลเท่ากับ F ความข้นของ A ก็จะเหลือเท่ากับ C0 นะ ให้เราทำการเขียน transfer function นะครับ โจทย์บอกว่า ให้ เขียน transfer function นะ derive transfer function ของโจทย์ข้อนี้ออกมานะครับ ซึ่ง transfer function นั้นจะต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นใน reactor กับ ความเข้มข้นของ feed ก็คือหมายความว่าให้เราหาความข้น C0 prime S ต่อด้วย Ci prime S ว่าค่านี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค เมื่อเราอ่านโจทย์เสร็จเรียบร้อย เราก็จะต้องมารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรกับมันบ้าง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการไหลของ mass ถูกไหมครับ ของ mass ซึ่งโจทย์เนี่ยเขาให้ข้อมูลมาเพิ่มอีกนิดนึงว่าอัตราการไหล F เนี่ย constant F constant นะครับ แสดงว่า F ขาเข้ากับขาออกเท่ากัน นั้นเราก็จะโน้ตไปว่า F นะครับคงที่ F คงที่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องมานั่งดุลมวลสารแล้วนะครับ ไม่ต้องดุล mass balance แล้วเพราะว่า F มันคงที่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราควรจะมาดุลในส่วนของ component balance นั่นคือดุลสาร A นะครับ สาร A คือสิ่งที่เราสนใจ นั้นเราก็จะมาดุลสาร A กัน เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเขียน นะครับในส่วนของ component A balance นะ งั้นเรามาเริ่มนะครับ Component A balance Component A balance เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นดุล mass ก็ได้นะ เราอาจจะเป็นดุลโมลก็ได้ เพราะโจทย์เนี่ยเขาให้ความเข้มข้นมาในหน่วยของโมล per time เพราะฉะนั้นเราจะทำเป็นโมล balance นะครับ เป็นโมล balance ดีกว่านะ เราก็เขียนเป็นคำอธิบายธรรมดาก่อนว่า A สะสมนะครับ rate ที่ A สะสมเท่ากับ A ที่เข้า ลบ A ที่ออก มันไม่ได้มีแค่นี้ครับ มันเกิดปฏิกิริยาด้วย เนื่องจาก A เป็นสารตั้งต้น ก็ต้องลบ A ที่หายไป A ที่หายไปจากปฏิกิริยาใช่ไหมครับ เอาล่ะ เรามาเขียนทีละเทอมกัน เอา A ที่เข้าก่อน A ที่เข้าก็คือจะเกิดจาก ในส่วนของ volume flow rate คูณกับความเข้มข้น เพราะนั้นก็จะเป็น FCI นะครับ FCI ขาออกก็จะเป็นลบ F คูณด้วย C0 ดูขาออก ทีนี้ F เนี่ยมันคงที่นะครับ เราจะใส่ F bar เข้าไป เติม bar เข้าไปให้มัน ส่วน A นะครับ A ที่หายไปก็คือจะต้องเอา rate นะฮะ rate กลับไปดู rate นิดนึง โจทย์ให้ rate มา rate มีหน่วยเป็นโมล ต่อ A นะครับ rate เนี่ยมีหน่วยเป็นโมล A ที่หายไป ต่อด้วย volume ต่อด้วยเวลา เราต้องการอะไรครับ เราต้องการหน่วย เราอยากได้อะไร อยากจะทำเป็นโมล per time ใช่ไหม เราอยากได้โมล per time เพราะฉะนั้นเราต้องหา volume มาคูณกับค่า R เพราะฉะนั้น อาจารย์ก็จะเอา ลบนะครับ ค่า R ตัวนี้คูณกับ volume V นั้นเมื่อ R คูณ volume V ก็จะเป็นโมล A ต่อเวลาแล้ว ต่อไปไปดูฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือคือ A ที่สะสม อันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ ก็คืออยู่ในถังใช่ไหมถังมีความข้น C0 ก็จะเป็น d by dt C0 คูณด้วย V นะเราได้สมการออกมาแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ขยาย จับแคบนิดหนึ่งนะครับ อ่านได้ตามนี้แล้ว คราวนี้มันยังไม่จบ เนื่องจากโจทย์ให้อะไรครับ โจทย์บอกว่าค่า r เนี่ยเท่ากับ k C0 ซึ่งก็จะเป็นสมการของ first order เมื่อ k มีหน่วยเป็น per time อันนี้เป็น first order นะครับ เราก็ต้องเอา k C0 ตรงนี้มาแทนในค่า r ใน mole balance นั้นอาจารย์ก็จะเขียนต่อนะครับเป็น d by dt อาจารย์ดึง v ออกนะครับ v คงที่นะ เดี๋ยวขอดึงออกตรงนี้นิดนึง เอาใหม่ครับ ก็จะเป็น v d c 0 by dt เท่ากับ f bar ci ลบ f bar คูณด้วย c 0ลบด้วย k c 0แล้วคูณด้วย v นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมการที่ t ใดๆนะที่เวลาใดๆนั้นให้เป็นสมการที่ 1 เราต้องทำ transfer function เราต้องตรวจสอบก่อนว่าสมการของเราเนี้ยเป็น linear หรือ non linear จากการที่เราดูนะครับจะเห็นว่าตัว f bar เป็นค่าคงที่คูณกับ ci ซึ่งเป็นตัวแปรกำลังหนึ่งนั้นเทอมหน้าสุดนี้เป็น linear ต่อไปเทอมที่ 2 ครับ f bar คือค่าคงที่คูณ c 0 c 0คือตัวแปรกำลังหนึ่งก็เป็น linear ต่อไป k เป็นค่าคงที่ v คงที่ c 0กำลังหนึ่งค่าคงที่คูณด้วยตัวแปรกำลังหนึ่งก็ linear สมการนี้เป็น linear ทั้งหมด เพราะนั้นเราก็จะใช้การสร้างสมการที่เลียนแบบสมการ 1 แต่เขียนที่ steady state นะครับนั่นก็จะเขียนสมการที่ 2 เลียนแบบเลยนะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นสีปากกาเป็นสีม่วงนะ เป็น v เป็น v นะครับ เอาสีแดงเหมือนเดิมแล้วกัน c 0 bar by dt เท่ากับ f bar อยู่แล้วไม่ต้องไปใส่ bar ซ้ำอีกนะ ci bar ลบ f bar c 0 bar ลบ kv c 0 bar เป็นสมการ 2 จากนั้นเราจะจับสมการ1ลบ2นะครับ จับสมการ1ลบ2เมื่อเอา1ลบ2เนี่ยก็จะเกิด deviation variable ขึ้น เพราะนั้นเราก็จะเขียนออกมาเป็น v d c 0 prime by dt นะครับ เท่ากับ f bar ci prime ลบ f bar c 0 prime ลบ kv c 0 prime สมการนี้เราพร้อมจะลาปาร์ตแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ take Laplace กันก่อนนะครับ ขอ take Laplace ก่อนแล้วเราก็จะ take Laplace นะครับ take Laplace ได้อะไรครับ เทอมหน้าสุดก็จะเป็น v v s c ใหญ่0 prime s เท่ากับ f bar ci prime s เปลี่ยนจาก c เล็กเป็น c ใหญ่ด้วยนะครับ ลบด้วย f bar c 0 prime s ถ้าเราก็จะลบด้วย kv c0 prime s นะพอถึงขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำไมครับ หาเทา เราจะต้องย้ายพวก c0 นะครับ ย้ายพวกนี้ให้ไปอยู่ฝั่งซ้ายมือ เราควรจะย้ายใครไปก่อน เอาสัมประสิทธิ์หรือตัวคงที่เนี่ย เอาไปหารทางฝั่งซ้ายก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเขียนใหม่นะครับ ก็จะเป็น f bar ci prime s อาจารย์ดึงลบออกมานะ ก็จะเป็น f bar บวก kv คูณด้วย c0 prime s เท่ากับ vs นะครับ c0 prime s เสร็จแล้วอาจารย์จะเอาเจ้า f bar บวก kv หารตลอด นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเกิดเทาขึ้นแล้วล่ะคราวนี้อาจารย์ก็จะหารตลอด นะ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะเป็น v หารด้วย f bar บวก kv คูณด้วย s นะครับ เราก็ย้ายเจ้า c prime ไปเลยแล้วกันนะ บวก 1 ทั้งหมดคูณด้วย c0 prime s เท่ากับ f bar หารด้วย f bar บวก kv ci prime s คราวนี้เราก็ลองตรวจสอบหน่วยนะครับ เทอมในวงเล็บนี้หน่วยอะไร หน่วยอะไรนะครับ หน่วยลองตรวจสอบดูนะอาจารย์ไม่ทำให้ดูแล้วกัน เพราะว่าเราคงจะ สามารถทำเองได้ หน่วยอันนี้จะเป็นหน่วยเวลาครับ เป็น time นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ tau ออกมา ส่วนตัวนี้ที่อยู่ทางฝั่งขวามือของเราก้อนนี้ ก็จะเป็นค่าคงที่ก็คือค่า k เราก็จะสามารถที่จะหาได้ว่านะครับ c0 prime s ต่อด้วย ci prime s เท่ากับ k ส่วนด้วย tau s บวก 1 ก็จะเป็นคำตอบที่โจทย์ต้องการนะครับ เห็นไหมโจทย์ไม่ได้ยากเลย อย่าลืมนะครับไปตรวจสอบหน่วยของ tau นิดนึง แล้วก็ลองตรวจสอบหน่วยของ k ด้วยก็ดี k เนี่ยเราเรียกว่าค่าเกณฑ์ ค่าเกณฑ์เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันมีหน่วยนะ ก็คือหน่วยของ output ต่อด้วยหน่วยของ input นะครับ ค่า k ตัวนี้ หน่วยของมัน หน่วยเนี่ย ก็คือหน่วย output หารหน่วย input พอดีว่าเราไม่จำเป็นต้องสนใจในขณะนี้นะครับ เดี๋ยวในบทที่ 5 เนี่ย อาจารย์จะพูดถึงมันอีกครั้งหนึ่ง เราควรจะสนใจที่ตรง tau tau ต้องมีหน่วยเป็นเวลาเท่านั้นนะครับสำหรับตัวอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะลงเอาไว้ในคลิปให้เรา นะครับ แล้วเดี๋ยว ถ้ามีเวลาเดี๋ยวอาจารย์จะไป หาตัวอย่างอื่นเพิ่มเติมมาอธิบายครับ งั้นเราเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ